I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเจนอีกแล้ว และวันนี้เราจะเรียนในวิชาสังคมศึกษา สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆไปแล้ว และในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่อง พุทธสาวก คำว่าพุทธสาวกหมายถึงผู้ที่สืบทอดพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพุทธสาวกที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของสามเณรบัณฑิต สามเณรบัณฑิตเดิมมีชื่อว่าบัณฑิต บัณฑิตแปลว่าผู้มีปัญญา ผู้มีความรู้ และที่ท่านได้ชื่อว่าบัณฑิตก็เนื่องมาจาก ในวันที่ท่านเกิด บ่าวรับใช้ในบ้าน จากเป็นผู้ที่มีความฉลาดน้อย ก็กลับกลายเป็นผู้ที่มีปัญญาขึ้นมา และก็มีปัญญาที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย ในวันนี้คุณครูก็มีการ์ตูนมาให้เด็กๆดูด้วยนะ อยากดูไหมเอ่ย เรื่องที่คุณครูจะให้พวกเราดูก็คือเรื่องของสามเณรบัณฑิตนั่นเอง ทุกคนตั้งใจดูด้วยนะ ติดตามรับชมกันได้เลยจ้ะ
พุทธสาวกสาวิกา เรื่องสามเณรบัณฑิต บัณฑิตสามเณร เพื่อนๆคะ เด็กที่เก่งและฉลาดนั้น จะต้องเป็นคนที่ช่างคิดช่างสังเกต เมื่อสงสัยอะไรก็จะซักถามคุณครูหรือผู้ที่มีความรู้อยู่เสมอ และยังนำความรู้ที่ได้มาสอนตนเองด้วย แม้จะเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆ แต่ถ้าเป็นคนช่างสังเกตและใฝ่รู้แบบนี้แล้วล่ะก็ ย่อมกลายเป็นคนที่ฉลาดได้ เหมือนกับเรื่องราวของสามเณรที่ชื่อว่าบัณฑิต สามเณรบัณฑิตนี้ท่านเป็นเด็กช่างคิด รู้จักจับแง่คิดจากธรรมชาติรอบตัวมาสอนตนเองได้ จนทำให้ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรอายุแค่7 ขวบเท่านั้น เราไปฟังเรื่องราวของสามเณรกันนะคะ สามเณรบัณฑิต แต่เดิมนั้นท่านเป็นบุตรชายของตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง ในวันที่ท่านมาเกิดในครรภ์ของมารดา ก็ทำให้คนที่ไม่ฉลาด พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องในบ้านของสามเณรกลับกลายเป็นคนฉลาด พูดจารู้เรื่องขึ้น คุณพ่อคุณแม่จึงตั้งชื่อให้เด็กน้อยนั้นว่าบัณฑิต เนื่องจากพ่อแม่รักในการสั่งสมบุญ จึงได้ไปกราบนิมนต์พระให้มาฉันภัตตาหารที่บ้าน ทำให้หนูน้อยบัณฑิตมีโอกาสได้กราบไหว้ได้ถวายภัตตาหารพระ และได้เห็นกิริยามารยาทที่น่าเลื่อมใสของพระอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้หนูน้อยบัณฑิตรู้สึกอยากจะบวชขึ้นมาบ้าง พออายุได้7 ขวบเขาจึงได้กล่าวขออนุญาตคุณแม่ว่า แม่ครับผมอยากบวชครับ ซึ่งคุณแม่ก็ได้กล่าวว่า ได้จ้ะลูกตั้งแต่วันที่ลูกมาเกิด แม่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะให้ลูกนั้นได้บวชสมใจ ในวันรุ่งขึ้น คุณแม่ของบัณฑิตจึงได้นิมนต์พระสารีบุตรเถระให้มาฉันภัตตาหารที่บ้าน และก็กราบเรียนให้ท่านทราบว่า ลูกชายของตนนั้นอยากจะบวชเป็นสามเณร พระเถระก็ลองถามใจหนูน้อยบัณฑิตว่า การบวชนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเป็นอยู่ด้วยความลำบากต้องนอนคนเดียวฉันมื้อเดียว แล้วเธอจะทำได้หรือ ฝ่ายหนูน้อยบัณฑิตก็ยืดอกขึ้นพนมมือคุยกับพระด้วยความมั่นใจว่า ผมจะทำตามโอวาทของท่านทุกอย่างเลยครับ เมื่อบัณฑิตมั่นใจเช่นนั้นแล้วพระสารีบุตรจึงตัดสินใจให้บัณฑิตได้บวช นับตั้งแต่วันบรรพชาแล้วสามเณรน้อยบัณฑิตก็ได้ตั้งใจฝึกฝนตนตั้งอยู่ในโอวาทของพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชถึงวันที่8เท่านั้น พระอุปัชฌาย์ก็พาสามเณรออกไปบิณฑบาต สามเณรอุ้มบาตรเดินตามพระอุปัชฌาย์ไป ซึ่งการบิณฑบาตครั้งนี้เป็นการบิณฑบาตครั้งแรกของสามเณร จนกระทั่งสามเณรได้มาเห็นเหมืองในระหว่างทางจึงเรียนถามพระอุปัชฌาย์ขึ้นว่า นั่นอะไรขอรับ พระเถระได้ตอบไปว่า นั่นเขาเรียกว่าเหมืองสามเณร สามเณรได้ถามต่อว่าเหมืองนี้เขาเอาไว้ทำอะไรหรือขอรับ พระเถระได้ตอบว่า เขาไขน้ำให้ไหลไปตามเหมืองนี้แล้วก็ให้ไหลเข้าไปในนานะสิสามเณร เมื่อได้ฟังดังนี้แล้วสามเณรก็ย้อนกลับมาคิดถึงตนเองว่า คนเรามีจิตใจจึงสามารถเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้ น้ำนี่ก็เคลื่อนไหวได้นี่นาแล้วน้ำมีจิตใจหรือเปล่านะ สามเณรจึงเรียนถามพระเถระไปว่า แล้วน้ำมีจิตใจไหมขอรับ พระเถระได้ตอบว่า น้ำไม่มีจิตใจหรอกสามเณร สามเณรก็เกิดความคิดขึ้นว่า คนทั้งหลายไขน้ำที่ไม่มีจิตใจให้ไหลไปสู่ที่ที่ตนต้องการ แล้วทำงานอะไรต่างๆได้ แล้วทำไมคนเรามีจิตใจแท้ๆจึงไม่สามารถบังคับควบคุมจิตใจของตนเองได้ เมื่อสามเณรคิดดังนี้แล้ว เขาได้เดินต่อไปอีกจนกระทั่งได้มาเห็นพวกช่างศรกำลังเอาลูกศรลนไฟแล้วเล็งด้วยหางตาแล้วก็ดัดให้ตรง สามเณรจึงเรียนถามพระเถระขึ้นอีกว่า พระคุณเจ้าขอรับคนเหล่านี้เป็นใครขอรับแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่หรือครับ พระเถระได้ตอบว่า คนเหล่านี้เขาเรียกว่าช่างศรเขากำลังเอาลูกศรลนไฟแล้วก็ดัดให้ตรงอยู่ละสามเณร สามเณรก็เกิดความคิดว่า ลูกศรนี้ก็แปลก แรกทีเดียวก็ยังคดอยู่แต่พอเขาเอาไปลนไฟเท่านั้นแล้วก็ดัดก็สามารถทำให้ตรงได้ แล้วลูกศรมีจิตใจไหมนะ คิดดังนี้แล้วจึงเรียนถามพระเถระไปว่า พระคุณเจ้าขอรับลูกศรเหล่านี้มีจิตใจไหมขอรับ พระเถระได้ตอบว่า ลูกศรเหล่านี้ไม่มีจิตหรอกสามเณร สามเณรเป็นเด็กที่ชาญฉลาดได้คิดว่า ถ้าคนทั้งหลายถือเอาลูกศรซึ่งไม่มีจิตใจเลยนำมาลนไฟแล้วก็ดัดให้ตรงได้ ก็แล้วทำไมล่ะคนเราน่ะมีจิตใจแท้ๆจึงจะไม่สามารถควบคุมจิตของตนให้อยู่ในอำนาจแล้วประพฤติปฏิบัติธรรมได้เล่า คิดดังนี้แล้วสามเณรก็ได้แต่เดินตามพระอุปัชฌาย์ต่อไปอีก ต่อมาสามเณรก็เห็นคนกำลังถากไม้ทำกรรมกงและดุมเกวียนอยู่จึงเรียนถามว่า คนเหล่านั้นเป็นใครขอรับ พระเถระได้ตอบว่าคนเหล่านั้นเขาเรียกว่าช่างถากละสามเณร สามเณรได้ถามต่อว่าเอ๊แล้วพวกเขาเหล่านั้นกำลังทำอะไรอยู่หรือขอรับ พระเถระตอบว่า เขากำลังเอาไม้มาถากแล้วต่อเข้าด้วยกันทำเป็นล้อเกวียนละสามเณร สามเณรก็คิดว่า ไม้เหล่านี้เขานำมาทำเป็นล้อประกอบต่อเข้าเป็นเกวียนใช้ขนข้าวของไปไหนมาไหนก็ได้ แล้วไม้นั่นน่ะมีจิตไหมนะ สงสัยแล้วจึงเรียนถามพระอุปัชฌาย์ว่า พระคุณเจ้าขอรับก็ไม้เหล่านี้มีจิตใจไหมครับ พระเถระไม่ได้หงุดหงิดเลยแม้แต่น้อย แต่ก็ยังคงทำหน้าที่ตอบคำถามด้วยจิตที่เมตตาว่า สามเณรเอ๋ยไม้เหล่านี้ก็ไม่มีจิตเหมือนกันนะสามเณร สามเณรได้เกิดความคิดชัดเจนขึ้นว่า คนทั้งหลายนำเอาท่อนไม้ซึ่งไม่มีจิตเลยมาทำเป็นล้อเกวียนใช้ขนข้าวของไปยังที่ไหนๆก็ได้ แล้วทำไมคนซึ่งมีจิตใจจะไม่สามารถบังคับควบคุมจิตให้บำเพ็ญสมณธรรมได้เล่า คิดอย่างนี้แล้วก็เกิดความคิดขึ้นว่า เราไม่ควรจะเดินตามพระเถระไปบิณฑบาต เราควรจะกลับไปยังวัดเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมได้แล้ว เมื่อเห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นอุทาหรณ์เหล่านี้แล้วสามเณรจึงขออนุญาตกลับไปยังวัดเพื่อไปนั่งสมาธิต่อแล้วขอร้องให้พระอุปัชฌาย์ไปบิณฑบาตนำอาหารบิณฑบาตกลับมาเผื่อตนเองด้วย ฝ่ายพระเถระก็ไม่ได้เกิดความคิดขึ้นเลยว่า เอ๊ะ เจ้าสามเณรน้อยนี้เพิ่งบวชอยู่หยกๆ ทำไมถึงมาพูดกับเราอย่างนี้ แต่ท่านกลับมีจิตเมตตาและก็กล่าวขึ้นว่า ได้สิสามเณร ขอให้เธอส่งบาตรมาให้เรา เมื่อพระเถระรับบาตรเอาไว้แล้ว สามเณรก็รีบเดินกลับไปสู่วิหาร เปิดประตูเข้าไปในกุฏิแล้วนั่งทำสมาธิอยู่ภายในกุฏินั้น ด้วยใจที่นิ่งสงบ ขณะที่สามเณรกำลังนั่งสมาธิเจริญภาวนาอยู่นั่นเอง อาสนะของท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นเทพราชาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เกิดอาการเร่าร้อนขึ้นมาด้วยอานุภาพบุญของสามเณร ท้าวสักกะจึงตรวจดูด้วยทิพยจักษุก็ทรงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ทรงดำริว่า เราเองควรจะไปในที่นั้นเพื่อถวายการคุ้มครองให้แก่สามเณร เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว พระอินทร์หรือท้าวสักกะจึงได้เรียกท้าวมหาราชทั้งสี่มาแล้วตรัสสั่งว่า พวกท่านทั้งสี่จงไปไล่นกที่บินส่งเสียงรบกวนอยู่ในป่าใกล้วิหารให้หนีไป แล้วจงทำการอารักขาสามเณรไว้โดยรอบ เมื่อสั่งท้าวมหาราชทั้งสี่แล้ว ก็ได้เรียกจันทเทพบุตรและสุริยเทพบุตรมา แล้วก็ตรัสสั่งว่า จันทเทพบุตร ท่านจงไปหยุดเอาพระจันทร์ไว้ก่อน แล้วก็สั่งสุริยเทพบุตรว่า ท่านสุริยเทพบุตร ขอให้ท่านจงไปหยุดพระอาทิตย์ไว้ก่อนเถิด ส่วนพระอินทร์เองก็ได้เสด็จไปประทับยืนอารักขาสามเณรอยู่ที่หน้ากุฏิของสามเณร ภายในพระวิหารนั้นแม้เสียงใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นก็ไม่มี จิตใจของสามเณรได้ตั้งมั่นแน่วแน่เป็นอารมณ์หนึ่งเดียว สามเณรก็ดูธรรมะภายในไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมไปตามลำดับ ฝ่ายพระอุปัชฌาย์เมื่อสามเณรกลับไปแล้วท่านก็เดินบิณฑบาตไปยังบ้านโยมอุปถาก ในวันนั้นเองคนในตระกูลนั้นก็ได้ปลาตะเพียนมาหลายตัวนั่งรอคอยการมาของพระเถระอยู่พอดี เมื่อคนในตระกูลนั้นเห็นพระเถระกำลังเดินมาจึงได้นิมนต์ให้เข้าไปในบ้านถวายข้าวยาคูและภัตตาหารที่ทำขึ้นด้วยปลาตะเพียน เมื่อพระเถระฉันภัตตาหารเสร็จแล้วเขาก็ได้นำเอาบาตรของพระเถระมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่อาหารที่ทำด้วยปลาตะเพียนใส่จนเต็มบาตรถวายแด่พระเถระ พระเถระนั้นก็ตั้งใจที่จะเอาอาหารนี้นำกลับไปให้สามเณรได้ฉันด้วย จากนั้นท่านจึงรีบกลับไปยังวิหารทันที ในวันนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเมื่อเสวยภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็ทรงเห็นว่าสามเณรกำลังจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่พระสารีบุตรผู้เป็นพระอุปัชฌาย์กำลังรีบด่วนจะนำเอาภัตตาหารมาให้สามเณร พระเถระอาจจะทำให้สามเณรนั้นไม่สามารถบรรลุธรรมก็เป็นได้ เมื่อพระองค์ทรงมองเห็นอย่างนี้แล้วจึงเสด็จไปประทับยืนรอพระสารีบุตรอยู่ที่หน้าซุ้มประตู เมื่อพระสารีบุตรมาถึงพระพุทธเจ้าจึงตรัสสนทนาทักทายเป็นการฆ่าเวลารอจนกว่าสามเณรที่นั่งอยู่ในกุฏินั้นจะได้บรรลุธรรมก่อน เมื่อสามเณรได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบด้วยญาณทัศนะ จากนั้นจึงอนุญาตให้พระสารีบุตรนำเอาอาหารไปให้สามเณรได้ฉัน เมื่อพระเถระไปถึงกุฏิแล้วก็ได้เคาะประตู สามเณรได้ยินเสียงเคาะประตูแล้วก็รีบออกมารับบาตร นำบาตรไปวางไว้ในที่สมควรแล้วก็เอาพัดก้านตาลมาพัดพระเถระ พระเถระจึงบอกสามเณรด้วยความเมตตาว่า สามเณรขอให้เธอได้ไปฉันก่อนเถิดเพราะตอนนี้ก็สายมากแล้ว สามเณรจึงวางพัดก้านตาลลงแล้วมานั่งฉันภัตตาหารตามลำพัง อิ่มทั้งกายเพราะอาหารและอิ่มใจที่ได้เข้าถึงธรรม เมื่อเสร็จแล้วก็นำบาตรไปล้างทำความสะอาด ในขณะที่สามเณรล้างบาตรเสร็จแล้วนั่นเอง จันทเทพบุตรก็ได้ปล่อยดวงจันทร์ ส่วนสุริยเทพบุตรก็ได้ปล่อยดวงอาทิตย์ให้โคจรตามปกติ ท้าวมหาราชทั้งสี่ที่คอยรักษาบริเวณโดยรอบก็หยุดการอารักขา ท้าวสักกะเทวราชก็เลิกอารักขาที่หน้าประตูแล้วกลับไปสู่ปราสาทบนสวรรค์ดังเดิม ในทันใดนั้นเองดวงอาทิตย์ก็ได้เคลื่อนผ่านเลยจากเวลาสายกลายไปเป็นบ่ายคล้อยในทันที ภิกษุทั้งหลายเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วต่างก็กล่าวกันว่า เอ๊ะทำไมวันนี้ช่วงสายจึงนานนักแต่ทันทีทันใดดวงอาทิตย์ก็เคลื่อนเลยไปกลายเป็นบ่ายคล้อยทันทีล่ะ สามเณรเพิ่งจะฉันเสร็จเดี๋ยวนี้เองต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ฝ่ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทราบความเป็นไปทั้งหมดแล้วก็ได้ตรัสเล่าเรื่องราวให้พระภิกษุสงฆ์ได้หายสงสัย ฝ่ายภิกษุทั้งหมดได้ฟังแล้วก็อัศจรรย์ในอานุภาพของสามเณร และก็กล่าวอนุโมทนาบุญในการบรรลุธรรมของสามเณร เพื่อนๆคะเราจะเห็นได้ว่าชาวนาที่ต้องการน้ำย่อมไขน้ำเข้านา ช่างศรย่อมดัดลูกศร ช่างไม้ย่อมถากไม้ บัณฑิตย่อมฝึกฝนตน เกิดเป็นคนแม้จะมีอายุเพียง7 ขวบก็สามารถที่จะฝึกฝนตนเองให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์เป็นเยาวชนที่ดีของชาติและเป็นคนดีที่โลกต้องการได้นะคะ เพราะในหมู่ผู้คนแล้วคนที่ฝึกตนเองคือคนที่ประเสริฐที่สุดค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยการ์ตูนสนุกไหมจ๊ะ เรื่องของสามเณรบัณฑิต สามเณรบัณฑิตเนี่ยจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้พวกเราเนี่ยได้นำไปปฏิบัติด้วยสำหรับคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างของสามเณรบัณฑิต นักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคิดด้วยกันอย่างแรกเลยสามเณรบัณฑิตเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ที่มีความรู้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างที่สอง อะไรเอ่ย ก็คือเป็นผู้ที่รู้จักสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวแล้วนำมาคิดพิจารณา ทำให้ตัวเองเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้และเกิดปัญญาขึ้นเอาล่ะต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะจ๊ะ พร้อมหรือยังเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่22 23แล้วก็24เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดด้วยกันเลยจ้ะเอาล่ะตอนนี้ เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่22กันนะ มาดูข้อที่ 1 นักเรียนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความหมายของพุทธสาวก โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงใน ตรงนี้ หน้าข้อความที่ถูกต้อง มีคำว่าพุทธสาวก ให้เราทำเครื่องหมายเช็คถูกนะมาดูที่ครูทำเครื่องหมายนี้ครูจะอ่านให้ฟังนะ ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้านักเรียนคิดว่าถูก นักเรียนก็ทำเครื่องหมาย ถูกต่อไปข้อนี้ผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวพุทธ มาดูต่อไปข้อนี้ ผู้ที่ตรัสรู้ได้ด้วยตนเองต่อไปอันนี้ ศาสดาของศาสนาต่างๆต่อไปสุดท้าย ผู้ที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า เอาละต่อไปมาดูข้อที่ 2 นักเรียนบอกแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิต โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อความที่ถูกเอามาดูอันแรกนะ สามเณรบัณฑิตที่ครูทำเครื่องหมาย มีความเสียสละ ข้อต่อไปที่ครูทำเครื่องหมายนะ เคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ ข้อนี้ สอนทาสให้ฉลาด ที่ครูทำเครื่องหมายนี้นะ ความขยันตั้งใจ ข้อนี้ช่างสังเกตสุดท้ายใฝ่เรียนรู้เอาต่อไป ตรงนี้นะ เดี๋ยวครูจะทำเครื่องหมายตรงนี้ นักเรียนรู้สึกอย่างไรจากการปฏิบัติของสามเณรบัณฑิต ให้ระบายสีลงในเนี่ยรูปนะเนี่ยรูปแบบเนี้ยหน้าข้อความที่ตรงกับความรู้สึก ให้นักเรียนระบายสีนะรูปแรกบอกว่าชื่นชมการปฏิบัติ ถ้านักเรียนชอบนักเรียนก็ระบายสีไปเลยอีกอันนึงเฉยๆ สุดท้ายบอกว่าไม่ชอบการปฏิบัติต่อไปมาดูหน้าที่ 23 มาดูข้อ 3 นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธสาวก สามเณรบัณฑิต โดยเลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง ข้อนี้เราจะทำด้วยกัน มีตัวเลือกว่าความมีปัญญา พุทธสาวก สังเกต แล้วก็พระอรหันต์ตอนนี้ข้อนี้เราจะทำด้วยกันเริ่มนะ สามเณรบัณฑิตเป็นของพระพุทธเจ้าเป็นอะไรของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธสาวก เขียนคำว่าพุทธสาวก ได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านอะไรดี ในการพิจารณาสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านความมีปัญญาเขียนคำว่าความมีปัญญา ในการพิจารณาสิ่งต่างๆ โดยการยังไงเอ่ย สังเกต เขียนคำว่า สังเกต สิ่งที่อยู่รอบตัวจนเกิดความเข้าใจและบรรลุเป็น พระอรหันต์ เอาละ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปมาดูข้อที่ 4 นักเรียนยกตัวอย่างการนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิต ที่นักเรียนจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน มาหนึ่งตัวอย่าง วิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้น ลงในแผนภาพความคิด และตอบคำถาม นักเรียนมาดูนะ แบบอย่างที่จะนำไปปฏิบัติช่องนี้เป็นแนวทางปฏิบัติ แล้วก็นี่ผลที่เกิดขึ้น เอาละ เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันดีกว่า ข้อนี้ เหมือนจะยากไปสำหรับเด็กๆนะ มาดูช่องแรก ช่องนี้ แบบอย่างที่จะนำไปปฏิบัติ นักเรียนคิดว่าอะไรที่จะนำไปปฏิบัติ ก็คือ สามเณรบัณฑิตเป็นคนที่ ช่างสังเกต นักเรียนเขียนคำว่า ช่างสังเกต ต่อไป ช่องที่2แนวทางการปฏิบัติ สำหรับแนวทางการปฏิบัติเนี่ย ก็คือ สามเณรบัณฑิตเป็นคนช่างสังเกต เพราะฉะนั้นเราจะเอาแบบไหนมาเป็นแนวทางปฏิบัติก็คือ เมื่อสังเกตแล้วเราก็จะต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาด้วย เขียนว่า รู้จักสังเกตสิ่งต่างๆ เขียนก่อนนะ เขียนตามครูนะ รู้จักสังเกต สิ่งต่างๆ แล้ว นำ มา พิจารณา ต่อไปช่องที่3สุดท้ายช่องสุดท้าย ผลที่เกิดขึ้น ผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็ สังเกตแล้วก็นำสิ่งต่างๆเนี่ย มาพิจารณาแล้ว ผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจ ในสิ่งต่างๆได้มากขึ้นเขียนไว้เขียนไปเลย เขียนว่า เกิดความรู้ความเข้าใจ สิ่ง ต่างๆได้มากขึ้น สำหรับหน้านี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูหน้าสุดท้ายคือหน้าที่ 24มาดูข้อ 4.1 อันนี้ครูจะให้นักเรียนทำเองนะจ๊ะ ข้อ 4.1 การนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตไปปฏิบัติสอดคล้องกับคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านใด เพราะฉะนั้น ในนี้ครูจะให้นักเรียนทำเองอันแรก ซื่อสัตย์ อันที่สองใฝ่เรียนรู้ อันที่สามอยู่อย่างพอเพียง ให้นักเรียนพิจารณาเลือกแค่ข้อเดียว เช็คถูกหน้าข้อนะจ๊ะ ต่อไป ข้อ 4.2 นักเรียนได้ประโยชน์จากการศึกษาประวัติของสามเณรบัณฑิตอย่างไร อันนี้ก็เลือกมาแค่ข้อเดียว อันแรก ได้ข้อคิดและแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิต อย่างที่สอง ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน นักเรียนก็คิดพิจารณาว่านักเรียนจะเช็คถูกหน้าข้อไหนเลือกแค่ข้อเดียว ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับเนื้อหาในวันนี้สนุกไหมเอ่ย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วคลิปหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย